สวัสดีครับ คลิปสั้นทีเด็ดบอลมัน ประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน วันเสาร์สุดสัปดาห์หลังฟีฟ่าเดย์ฟุตบอลลีกหลักกลับมาทำการแข่งขันกันอีกครั้ง จึงคัดมาวิเคราะห์ให้ฟังในคลิปนี้ สอง คู่และกลุ่มไลน์อีก สาม คู่ หากสนใจเข้ากลุ่มแอดไลน์ตามหน้าจอได้เลยครับ ไปกันที่คู่แรกเวลาสี่ทุ่มครึ่งในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนผลงานการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดของคู่นี้เป็นลิเวอร์พูลชนะ สาม ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งและฟอเรสต์ชนะ หนึ่ง ครั้ง ทางด้าน ห้า เกมหลังสุดทุกรายการของลิเวอร์พูลชนะ สอง เสมอ ศูนย์ แพ้ สาม ส่วนฝั่งทีมเยือนฟอเรสต์ห้าเกมหลังสุดชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง คู่นี้ถ้าหงแดงอยากเรียกศรัทธาจากแฟนบอลกลับคืนมาต้องเปิดบ้านชนะให้ได้สถานเดียว เพราะสถิติในบ้านยังคงพึ่งพาได้หลังชนะมา สี่ จาก ห้า เกมหลัง แถมยังยิงประตูได้ถึง สิบ ลูกเลยทีเดียว แม้ว่า หก เกมหลังสุดในลีกพวกเขาจะแพ้ไปถึง ห้า นัดเลยก็ตาม แต่ทีมเยือนฟอเรสต์อาการก็หนักไม่แพ้กัน หลังผ่านมายังไม่ถึงครึ่งฤดูกาลแต่เปลี่ยนกุนซือไปแล้ว สาม คน แถมสถิติเกมเยือน ห้า เกมหลังก็ไม่ชนะใครเลยอีกด้วย และแนวรับก็รั่วจัดเพราะโดนยิงถึง เก้า ลูก ดูทรงแล้วมีสิทธิ์ที่จะมาแจกแต้มให้หงแดงค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นคู่นี้ฟันธงลิเวอร์พูลเปิดบ้านชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์สอง